วันหน้าศูนย์สาม จะมาเล่นเกม Roblox ใน map ที่มันมีชื่อว่า SharkBite วันนี้ก็จะชวนเพื่อนมาเล่นเกมทักทายหน่อย ทักทายหน่อย
แล้ว สวัสดีผมอาร์ต
โอเค
เรียกว่าแปะก็ได้หรือเรียกว่าอะไรก็ได้ตามสบาย
วันนี้ผมชวนเพื่อนมาเล่นเกมนะฮะ ก็แบบ SharkBite ก็เคยเล่นมาคร่าวๆแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นกันเลยดีกว่า
โอเคเข้าด่านได้
อ๋ออย่างนี้นี่เอง โอ้เย่ เหลือกี่นาที
ไอ้ทันมึงเอาเรือออกมาดิให้กูจอยเรือมึงด้วย
ได้ เอา
วิ่งมันร้าย
เพิ่งจะออกเพราะว่าเมื่อกี้มันไม่มีเสียงไปดูสถานการณ์
หาดูฉลามกูหน่อยเร็ว
อ่า
อ้าวท่านทำไมมึงไม่เข้าอ่ะ
โอ้โห ฉลาม
อุ้ย ฟอสซิล
มึงเป็นสาย
นิว
เยี่ยเรือบ้าง
นี่ขึ้นวะ
XD
อ๋อโน่นโน่นโน่นเห็นแล้ว
ถอยหลังแล้วฉลามมา
เอ้ย ไออาร์ตมันขับเรืออะไรอ่ะ
เรือสีฟ้า
เรือสีฟ้าไม่เห็น
ดูดิ
มันเป็นอะไรวะ โน่นน่ะเห็นแล้ว ขับมาทำไมโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 
<laughs>
เหี้ย
ไหน
เรือบินได้ มึงเคยเห็นปะล่ะ
นี่ไง
ตาย ตาย ตาย
เอ้ยยังไม่ตายกูรอดอยู่ยังอยู่บนเรือ เรือบินแล้ว
ไหนว่ากูมองไม่เห็นไหนจอกูไม่ค่อยดี
ไม่เป็นไร ฉลามมันยัง
ราชลามอยู่นี่
กูง่ายกว่า
มาแล้ว
แล้วไป
มาแล้ว
เอี่ย โอ้ทำไม
โอ้
ตายแปดสิบวิแล้ว ต้องรอดดิ ต้องให้หมดเวลาเลย จะได้เป็นเป็นเรือ
กูมีโอกาสไปสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นน่ะ
โอ้โอกาสสี่เปอร์เซ็นต์ของกูเป็นแค่สามเองอะไรวะ
ทะเลทัด
โอ้โห
อ่ามีสมบัติ
คือสมบัติ
เฮ้ยอันนี้เขื่อนได้มาได้ฉลามเพิ่มเขื่อนด้วยปืนกลมา
จอยเรือกู
มันทำเรือออกมาได้ละ
มาจอยเรือกู ไหนดูดิ ชื่อมึงอยู่ไหนวะ อ่ะ ไอ้ทามก่อนเลย หนึ่ง สอง โอเค อ่ะ ให้จอยมาละ
โคตร
ไม่เป็นไร เอาเรือดำน้ำไปแทนแล้วกัน ข้างหลังใช้ข้างหลัง ต้องนั่งหลังไป เอ้ย อาร์ต <laughs> นั่งหลังเลย นั่งหลังเลยไม่เป็นไร
ไหน
เรือดำน้ำมาช่วยแล้ว
เดียวนั้นกูเอามาปิดปืน
อ่ะ นี่มาหาแล้ว
นั่งเป็ดอยู่เนี่ย
เร็ว เรือดำน้ำมา โอ้ เรือกสิทธิ์ โอ้ เรือกสิทธิ์ เพลง
เรามาล่าฉลามกัน กูอยู่ใต้น้ำแล้วเรียกกูยังไม่ลดใช่ไหมเนี่ย
ไม่ลด ไม่ลด
โอเค
นี่ยังรอดอยู่
พี่โป้ก็แหลมกันนะเนี่ย
ลอยแล้ว เฮ้ย ฉลาม ไหนวะ ไม่เห็นเลยคน โอ้ โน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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว เห็นแล้ว เอ้ยเอ้ย เฮ้ย วิ่งปะขับดิ ขับไปดิ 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 โอ้ เรือกระจอก โอ้ เรือกระจอก
รอด
โอ้ มึงดูโอ้กระจอก เอ้า กูตายคนเดียว กูตายคนเดียว
มึงมานั่งข้างในดิ
เรือดำน้ำไม่ก็กระจอกอะ
จะได้ อ้ำ
โอ้โหลิขสิทธิ์โดนเด็ก
ไม่ออก
โอ้ ลิขสิทธิ์
ถ้าบอกเพื่อนมึงมาตรงนี้ดิ
ทำไมตอนเช้าวะเนี่ยกูอยากให้มันตอนเช้าเลย
เนี่ยเศษซากเรือดำน้ำเนี่ย
โอ้ย มาแล้วสมบัติเลยว่ะเป็นเรือ เรือของลุง
ถ้าบอกเพื่อนมึงมาตรงนี้ดิ
เรือของลุงตุ๊ อะไรวะมึงไปหาใครอ่ะโอ้ ไหนดูดิ
มึงอย่าชนกู
เรียบร้อย จี จี อี มันมันมันโอ้มึงดูหน้าด้วย โคตรน่ารักเลยตอนนี้มึง เอ เค พันหนึ่งอ่ะ
แค่ร้อยห้าสิบอะ
ร้อยห้าสิบก็ อาร์ พี จี ยิงแรงอยู่
ตายตายนะ
มาเล่นด้วยทัดดูมันพิมพ์ดิ
สัตว์มึงก็ดูดิ
อ้าวไอ้
ตอนเปิดมาที่หน้าจอกูมองแค่ไม่เห็นนี่อะไรเลย
เออไม่เป็นไรมาจอยเรือกูคราวนี้เป็นเรือของลุง มันสามารถบังคับปืนได้แล้ว
โอเคกูบังคับปืนเอง
เออมันบังคับปืนได้
กูบังคับ
มาพร้อมแล้วสู้กับ
Minigun.
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว นี่แหละเรือที่ดีกูจะเหยียบแม่งเลย ยังมีหยองโก้ ชนชน
เพื่ออะไรเนี่ย
โอ้มึงดูมันชนกูดิ มากระโดดออกมาจะตายจะตาย
เอาล่ะกูอยู่บนเรือลำนี้แหละคอยรอดักยิงมัน
เอาอันนี้ล่อมันอ่ะเนี่ย อันเนี้ยอาหารล่อให้มัน Help me please help me แล้วมาแล้วมาแล้วตายไหมตาย
มันมาแล้วมันมาแล้ว ตาย
ฉลามตายไม่ตายอีกโอ้ตายเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห ไอ
เดี๋ยวแบกเอง
โอ้เซ็ง
รอสิถ้ากูไม่เป็นฉลามกูไม่รู้จะพูดไงนั่นน่ะ
ดูดูดูเนี่ยเครียดเลยเนี่ย
มีเริ่มแรงขึ้นแล้วเนี่ย
โอกาสขึ้นได้เท่าไหร่
กูขึ้นไปสิบแปดแล้วเนี่ย
ทักเจอมึงแล้วอ่ะ
เอ้ย
มันอยู่แถวนี้มันอยู่แถวนี้มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังอยู่ตรงที่กูยิงอ่ะแต่เดิมหมด
เอ้ยเอ้ย มันมาแล้ว โอเค นู่นนะตรงนู่นนะเหรอ
มันอ่ะ
นอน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 ยิงเลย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 
หักพวงมาลัย
ข้างหน้ากูเลยข้างหน้ากูเลย
เอ้ยกูขับมาทำไมวันนี้อ่ะ
ข้างหน้ากูเลยโอเค เฮ้ยเอ้ยเรือเรือมันยังมาเกะกะโอ้ยมาแล้ว เฮ้ย
อาเดี๋ยวช่วยยิง
เฮ้ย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  กูออกไม่ได้
โอ้ ตายเหรอ จะโชว์โหดซะหน่อย
แล้วกูเห็นมึงแล้ว เฮ้ยมันจะตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาหามึงแล้วโดดดิโดดเลยโดด
เอ้า กูตายอะไรไม่รู้อะทัด
อ้าวโอ้เย่แจ๊บอุ้ยแจ๊บแจ๊บแจ๊บอะ
ไง
กูยังเห็นมึงยังกระโดดอยู่เลยเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยกูจะขอเหยียบหัวมึงสักทีได้ไหมเนี่ยอืมมันไส้มาโอกาสที่จะได้เป็นคือ อาร์ต
เออ
เย้
อ้าวตบมือตบมือตบมือแล้วตบมือ ไม่เป็น
เดี๋ยวฉลามธรรมดาตัวนี้จะจะขย้ำพวกมึงให้หมดคอยดู
โอ้ฉลามน่ารักจังเลย
ฉลาด
หืม
นี่นะ
ไหน เฮ้ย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 
มันจะมากินกูแล้ว
เฮ้ยแจ็คสเปโร่ เฮ้ยแจ็คสเปโร่กู
ทัด ยังรอดอยู่ตัวเหลือครึ่งเดียว
แจ็ค
<laughs> อยู่นี่
ไหนวะครึ่งหนึ่งอยู่ไหน
ขึ้นเรือนี่เนี่ย
เอาเออเดี๋ยว
ตัวเหลือครึ่งเดียว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ ไม่ใสเนี่ยน่ะเออโน่นโน่นโน่น ขับอะไรของมึงเนี่ย ไหนวะ โอ้เย่โว้ย
นี่ไงเรือพังเลย
ขับเข้าหามึงเหรอ วัวตายดิ
ใครตายนะ
สี่วิแล้วจะหมดเวลาแล้วฆ่าไม่หมดเลยจำมึงไว้อย่างจิตดี นี่ไปทำอะไรเนี่ยเนี่ยทำอะไรเนี่ย
กูฆ่าไปกี่คนเนี่ยน้อย
ออกเกมแล้วไม่ไหวแล้วมึงดู
โอเคกูจะเป็นนักเลิกก็
ถ้าใครถ้าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเอ้ยยังฆ่ากูได้เลยอะไรวะ โอ้
คนเล่นมานานโดนโดนมือใหม่ฆ่าเจ้ากระจอกเลยครับอย่าไปเชื่อฟังมันครับโอ้อย่าอย่าอย่า
โอ
แค่นี้แล้วครับไปแล้วครับบายบายบาย
้ ยเออ
ขวาตัวตีเขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลงมาแนงมามาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอขวาตัวตีเขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลงมาแนงมามาลองปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเธอ